สวัสดีครับผมเอก AEK นะครับวันนี้ผมเนี่ยก็ได้ขึ้นมาหาดูสมิงเลยนะเพื่อน
หมอผีสมิงครับพี่ๆนะ
อ๋อหมอผีสมิงนะ
วันนี้นะผมก็จะมากับเพื่อนผมนะครับเพราะผมไม่อยากมาคนเดียวน้องๆเนี่ยไม่มีใครอยู่เลยพี่ๆเพื่อนผมเนี่ยมาเที่ยวหาผมพอดีเลยนะผมเนี่ยจะพาเพื่อนผมเนี่ยไปล่าไอ้หมอผีสมิงนะครับมันเนี่ยได้ทำร้ายชาวบ้านนะที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะ แบบชาวบ้านไปหาเห็ดอย่างเงี้ยมันก็ชอบมาทำร้ายนะ
อ๋อ
ตอนนี้เนี่ยมันฟื้นคืนชีพแล้วพี่ๆหมอผีสมิงคนนี้ผมเนี่ยเผาร่างมันไปแต่มันเนี่ยไม่ตายนะพี่ๆนะ
ไอ้ที่มึงไปเคยไปเผามันใช่ไหม
ใช่มันไม่ตาย
อ๋อ
มันฟื้นนะขนาดแทงมันยังไม่เข้าเลยฟันก็ไม่เข้าแต่ยังมีรอยมีดเนี่ยตัดเสื้อมันนะเข้านะแต่ตัวเนี่ยหนังเนี่ยเหนียวมากฟันไม่เข้าเลยพี่ๆเรารีบไปกันเถอะเพื่อน
โห โอเค เดี๋ยวพวกเราสองคนเนี่ยขอตัวเดินทางขึ้นไปก่อนนะก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็1ติดตามให้พวกเราด้วยนะ
ใช่ครับผม
โอเคไป
เดินทางกันเลยนะ นี่ผมก็ได้เอาผ้าถุงมาด้วยพี่ๆเราเจอตัวมันจะได้เอาผ้าถุง
อ๋อนี่นะถือว่าเพื่อนเสือเนี่ยเตรียมผ้าถุงเอาไว้ด้วยนะ
หุ้มหัวมันจะได้แบบหมดฤทธิ์นะ ใช่ เฮ้ยเพื่อนเอก อะไรเนี่ย เส้นผมด้วย มีรอยไหม้ด้วยนะ
เฮ้ยมีรอยไหม้ด้วยนะเสือ
ใช่ผมมันเปล่าวะ ที่เผาแล้วมัน น่าจะโดนเส้นผมมันนะ เนี่ยครับอาจจะใช่นะเส้นผมอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นของมันก็ได้นะ แถมมีรอยไหม้ด้วยนะ
นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมเนี่ยได้ขึ้นมาทางนี้นะ
เฮ้ยเพื่อนนี่อันนี้
เฮ้ยนะ
เนี่ย มีรอยไหม้ด้วยนะ ใช่แล้วมันต้องมาตรงนี้แน่ๆมันทิ้งร่องรอยไว้ขนาดนี้เนี่ย ผมคิดว่าต้องใช่นะพี่ๆนะ อาจจะเป็นมันก็ได้นะเจ้าหมอผีสมิงคนนี้นะ
มันฟันแทงไม่เข้าเหรอเพื่อน
ใช่บางทีเนี่ยที่มันฟื้นขึ้นได้เนี่ยเผื่อมันจับชาวบ้านมากินแล้วก็ได้นะ ถึงมันมีฤทธิ์เยอะขนาดเนี้ย
ใช่นะ จริงนะถ้ามันมีแรงด้วยมันน่าจะกินใครเข้าไปแล้วแหละ
ใช่ ตอนนี้ผมว่าผมต้อง ระมัดระวังตัวยิ่งกว่าเดิมนะครับเพราะว่าฤทธิ์มันอาจจะแกร่งขึ้นกว่าเดิมนะจากที่ผมเจอเขานั้นเนี่ย ฤทธิ์มันเนี่ยเริ่มอ่อนลงแล้วแต่วันนี้เนี่ยไม่แน่นะ ถ้าเจอตัวมันเนี่ยไม่กล้าเข้าบวกใกล้ๆเลยนะ เพื่อนมีหนังกระติกไหม
ผมไม่ได้ติดกระเป๋ามาเลย
โอ้โห ใช้ผ้าถุงอย่างเดียวไม่น่าจะได้นะต้องมีอาวุธด้วย ผมก็มีมีดเล่มเดียวแล้วนะ ถ้าเจอมันนะไม่รู้ว่าจะสู้มันอยู่หรือเปล่านะ ต้องดูก่อนเพื่อนมัน ตอนนี้เราคงเข้าหาตัวมันยากนะพี่ๆนะ ผมคิดว่ามันต้องระมัดระวังตัวยิ่งกว่าเดิมนะหลังจากที่โดนผมจัดการในวันนั้นแล้วอ่ะ ดูป่าดิโคตรเงียบเลยนะ เหมือนกับไม่มีสัตว์ป่าอะไรเลยนะ ไม่มีเสียงอะไรด้วยนะ
แม้แต่เสียงนกนี่ยังไม่ได้ยินเลยนะ
เออ
แต่ว่าน้ำเนี่ยเยอะเลยน้ำขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่ เนี่ยวันนั้นเราสู้กันตรงนี้แหละเพื่อน
ตรงนี้เหรอ
เออมันนอนสลบตรงเนี้ย โอ้ลมแรงมาก ดูทางดิ โหพี่ลมมาอย่างแรงเลยนะ เหมือนเป็นลางบอกอะไรสักอย่างเนี่ย อยู่ๆลมก็เป่ามาเลยนะ
ใช่
แรงด้วย
อันตรายนะ
พอผมมาถึงตรงนี้เนี่ย
ก็ต้องระวังตัวด้วยนะ
ลมเนี่ยอยู่ๆก็พัดมาเลยนะพี่นะแถมพัดแรงด้วยนะครับไม่รู้ว่ามันจะ บ่งบอกถึงสัญญาณอะไรหรือเปล่านะ แปลกมากปกติเนี่ยลมเนี่ย ไม่ค่อยแรงนะแถวนี้นะ เพื่อนเพื่อนต้องระมัดระวังตัวนะ
ใช่
แถวนี้
เพราะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เดินเข้ามาด้วยนะ
เหมือนเราเข้ามาในถิ่นของมันแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ยดูลมเลย พอเรามาถึงจุดนี้ลมแรงทันทีเลยนะ
ใช่ตอนที่เดินเข้ามาตรงนี้นะ ลมนี่แรงมากเลย ผมเนี่ยก็ต้องเดินหลังเพื่อนเสือไว้ก่อนนะเพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่เคยเข้ามานะ
ไม่รู้ว่ามันอยู่ในรูหิน
เราต้องมองทุกซอกทุกมุมด้วยนะ
ต้องดูไม่ทั่วพี่
เราไม่รู้ว่ามันจะออกมาจากทางไหน
คนที่เราก็ไม่ได้พก อาวุธแบบที่เอาไว้ทำร้ายเอาไว้สู้แบบระยะไกลเลยอะ เช่นนั้นจะติ๊กอะไรเงี้ยเราไม่ได้พกมานะ
อ๋อ
ส่วนมากก็มีแต่มีดไง เราต้องเข้าไปใกล้ๆมันนะถึงจะเอาออกมาได้นะ เอ้ยมันต้องเข้าไปใกล้ๆถึงเราจะสู้กับมันได้ ระยะไกลเนี่ยเราไม่มีอาวุธนะพี่ๆนะ มีก็แต่มีดนี่แหละ
ผมก็ได้เอาหนังสติ๊กเนี่ยออกจากกระเป๋าไปเพิ่งเมื่อวานนี่เองนะ
โอ้โห
ก็ลืมใส่เข้ามา
ถ้าต้องสู้กับมันจริงๆเราต้องเข้าระยะประชิดเลยนะ ไม่งั้นคงสู้มันไม่ไหว ตอนนี้เราต้องเตรียมพร้อมก่อนเพื่อน
พี่เสือเนี่ยก็เตรียมมีดออกมาแล้ว
ไปตรงนี้ดีกว่าไปดู ตรงนี้รอยตัดไผ่ใครไม่รู้อ่ะเนี่ยผมคิดว่าชาวบ้านเนี่ยมาตัดไผ่ตรงนี้เนี่ย น่าจะโดนมันทำร้ายได้นะ ดูดิ ดูดิ ผมคิดว่าชาวบ้านน่าจะโดนบ้างแหละนะมาตัดไผ่อย่างนี้ โอ้โห ฟังเสียงลมโคตรดัง มีอาวุธใช่ไหมเออป้องกันอาวุธ
ก็เอามีดมาด้วยนะ
ป้องกันตัวไว้เพื่อน ดึงออกมาดีกว่าอย่าเก็บไว้ในกระเป๋า เพราะว่ามันจะมาตอนไหนเราไม่รู้ตัว
เพื่อนเสือเนี่ยก็เตรียมอาวุธมีดแล้วผมก็ต้องเตรียมเหมือนกันนะ
เอามาใกล้ๆเอาอาวุธเอาไว้ใกล้ๆตัวดีกว่าอย่าเอาไว้ห่างตัวเพราะถ้ามันมาเมื่อไหร่เนี่ยเราจะได้ป้องกันตัวได้
เพราะว่าผมก็ไม่เคยเจอมันเหมือนกันนะไม่รู้ว่ามันเป็นรูปร่างไงก็ต้องเตรียม อาวุธให้พร้อมนะ
ผมว่ามันต้องมีรอยเผาบัน บ้างอะนะ ที่ผมจัดการลงไปอ่ะ ไม่น่าเชื่อพี่โดนเผาก็ยังไม่ตายนะ
โอ้โห ไปดูอยู่นะก็คิดว่ามันไม่น่าจะตายแล้วนะที่เพื่อนเสือลงไว้อะ
โอ้
เผาขนาดนั้นไม่น่าจะรอดนะ ว่านะมันน่าต้องไปมันต้องกิน มนุษย์สักอย่างนี่แหละถึง
หรือไม่ ก็แบบชาวบ้านที่มาเลี้ยงแพะแถวๆนั้นนะ
ใช่นะ
เห็นชาวบ้านบอกว่ามีแพะหายด้วยไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของมันหรือเปล่า
เป็นไปได้นะถ้ามันได้กินเลือดนะ
แต่ข้างบนน่ะมันจะมีคอกแพะอยู่ข้างฝั่งนู้นน่ะ ไปดูห้างตรงห้างตั้มกันนะ เราเดินผ่านมาตรงห้างตั้มแล้ว ยังไม่ได้ขึ้นไปดูเลย
ตรงนู้นน่ะเหรอ
ไปขึ้นไปดูข้างนอก
โอ้ ตรงนี้มีห้างด้วยเหรอเพื่อน
นี่ห้างของตั้มตรงนี้
วันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะ ห้างน้องตั้มเนี่ยผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน
หรือมันพักอยู่ตรงนั้นก็เป็นได้นะพี่ๆนะ โอ้ทางลง เฮ้ย เพื่อน
เฮ้ยใช่ป่ะใช่ป่ะ
เจอป่ะ ใช่
โอ้
ยังไง
เฮ้ยมีนั่น
มันน
ใช่ไหมเพื่อน
อนแบบไม่มีแรงเลย มันพักฟื้นร่างกายนะพี่ๆนะ
เจอไหมพี่ซีนั่นนะ
ใช่ป่ะ เดี๋ยวผม
มีคนนอนอยู่นะ
ดูว่า ใช่ไหม
ใช่ตัวนี้ป่ะเพื่อน
ไม่ใช่ ใช่ตัวนั้น เนี่ยพี่ เหมือนมันนอนพักฟื้นร่างกายมันหรือเปล่านะ
ใช่นั่นมันนอนอยู่นะ โอ้ แล้วถ้าเราเดินเข้าไปเนี่ยมันจะได้ยินไหมเนี่ยเพื่อน
ไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่ว่า พื้นที่ตรงนั้นมันโล่งหมดเลยไม่รู้ใครเป็นคนมาทำนะ
สงสัยตั้มเนี่ยไม่ค่อยได้ขึ้นมานะ ถ้าขึ้นมาเนี่ยน่าจะเจอมัน
ดีแล้วที่ตั้มไม่ขึ้นมาเพราะถ้าตั้มขึ้นมาเนี่ยอาจจะโดนมันทำร้ายเอาได้นะ เป็นโชคดีของตั้มไปเลยนะพี่ๆนะ เอาไงกับมันดีเพื่อน ฮะ
ก็ตามที่เราเอาแผนมานี่นะเพื่อน
บุกโจมตีมันเลยไหม
ใช่เราต้องโจมตีมันนะ
ทางขึ้นไปเนี่ยมันอาจจะได้ยินเสียงได้นะ ขยับ มันขยับตัว
มันขยับแล้วเพื่อนมันขยับนะ โห ดูจากการเผาเนี่ยไม่น่าจะรอดนะเพื่อนนะ
แต่
ทำไมมันยังอยู่วะเพื่อน
รอดมาได้นะ
โห
โหลิ้นมันต้อง
น่าจะหนังเหนียวเลยนะ
ลิ้นมันน่าจะเยอะนะตัวนี้เนี่ย ขนาดเผามันยังไม่ตายอ่ะ ฟันไม่เข้าแทงไม่เข้า เพื่อน บุกไหม
เอาเลยเพื่อนบุกเลย
ตั้งกล้องไว้ก่อนนะ ตั้งกล้องแล้วเราเข้ากันสองคนไหม เพราะว่าถ้าเราถือกล้องนั่นน่ะมันอาจจะ
ลำบากนะ
มันอาจจะรู้ตัวได้ไงเราก็สู้กับมันลำบากเพื่อนตั้งกล้องก่อนไหม
ตั้งกล้องเพื่อน
เฮ้ยมันฟื้นเพื่อน มันฟื้นแล้ว
เฮ้ยมันฟื้นนะเพื่อน
เฮ้ยมันมีรอยไหม้ด้วยเห็นตรงท้องมันไหม
เฮ้ยนี่นะ
ถือเพื่อนผมบวกเอง
เฮ้ยระวังนะเพื่อนระวังนะ เฮ้ยเพื่อนระวัง เฮ้ยเฮ้ย เตือระวังเตือ เตือระวังเตือ เฮ้ยเตือระวัง อยู่ป่ะเพื่อนอยู่ป่ะ
มันนิ่งมาแล้วเพื่อน
โอ้
เจ็บเลยนะ
โอ้ มีนะปักเลยนะ
ขยับไปเอกถ่ายใกล้ไม่ได้ถ้ามันรุนแรง ขยับไปอีกมันนิ่งไปแล้ว
ผมน่าจะมีเลือดออกเลยนะ ถ้าเลือดออกเนี่ยผมคงถ่ายใกล้ๆไม่ได้นะ
โอ้โห รอยไหม้เต็มตัวมันเลยเนี่ย
จริงนะเมื่อกี้ผมเจอเนี่ยรอยไหม้เต็มเลยตอนวิ่งลงมาเนี่ย
แต่แม่งไม่เข้าอ่ะเพื่อน เสื้อมันโดนไหม้อย่างเดียว เนี่ย ดูดิ มันนิ่งมาแล้วมันนิ่งมาแล้ว มันไม่ตายนะ
ขยับมาเพื่อน
นิ่งเลยนิ่งละ นี่เห็นปะเห็นรอยไหม้ไหม มันโดนไหม้ขนาดนี้มันยังไม่ตายอ่ะ
เราต้องหาอะไรมัดมันหรือเปล่า
เอาอะไรมัดมันไว้ดีกว่ามั้ง
นะถ้าไม่งั้นถ้ามันฟื้นขึ้นมาเนี่ยลำบากเลยนะ
ได้ มีเชือกปะ เออ เอาไงดีเพื่อน เชือกอะมีปะ
ไม่ได้มาเลยเพื่อน
ไม่มีเลยเหรอ แต่ไปตัดเอาผ้าถุงตรงนั้นดีกว่า ถือ
โหโดนพัดถุงคลุมหัวไปเนี่ยอยู่เลยนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนเถื่อนเนี่ยแทงเข้าหรือเปล่า
อยู่เลย มันโดนผ้าถุงทุกรอบเนี่ยมันนิ่งเลยตลอดเลย มันแกล้งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ระวังนะ เพื่อนระวังนะเพื่อน
ถ้ามันฟื้นผมก็แทงต่อเลยนะเนี่ย
เราต้องหาอะไรมัดมันจริงๆนะพี่ FC นะ เพราะถ้ามันลุกขึ้นมาเนี่ยอันตรายเลยนะ
มัดมือมันอย่างเดียวนะ
มัดมือเพื่อน โห เมื่อกี้เนี่ยแรงมันเยอะมากเลยนะ
โห
เพื่อนเสือเนี่ย
ตัวมันนะมีแต่กลิ่นไหม้ทั้งนั้นเลยนะ
เพื่อนเสือกระเด็นเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โหมันใช้อะไรไม่รู้มันแค่ผลักกระเด็นเลยอะ
โห
มันเป็นพลังอะไรที่มองไม่เห็นอะ
น่าใช้นะผมว่าน่าจะมีพลังงานบางอย่างนะ
เพื่อนรอบนี้ทำยังไงกับมันดีวะ เผามันก็ไม่ได้มันไม่ตายด้วยอะ
เผาก็ไม่ตายนี่ ผมต้องหาวิธีอื่นนะ
มีวิธีอะไรไหมแนะนำทีดิ ยากว่ะแบบนี้
จับมันไว้ก่อนดีกว่า
เอออย่างแรกเลยต้องจับมันมัดไว้ก่อนนะ
ถ้าจับมันอยู่เนี่ย ก็โอเคนะ
เพราะถ้ามันฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่นะคือ
ต้องเอาผ้าถุงคลุมไว้เพื่อนมันจะได้ไม่มีแรงนะ
แย่เลยอะ เรียบร้อยพี่ มันนิ่งอะ เอาไงกับมันดีวะเพื่อน เอากล้องไปตั้งก่อนแล้วเพื่อนช่วยผมยกทีได้ปะ ไปเราตั้งกล้องก่อนเดี๋ยวช่วยกันยกก่อนนะ
ตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องก่อน
เราจะยกมันขึ้นไปไว้ตรงไหน ข้างบนไหม
เอาขึ้นไปที่กระต๊อบดีกว่าเพื่อน
เออ
ขึ้นไป
มันอยู่นะตรงนั้นนะ
ใช่นะขึ้นไปข้างบนดีกว่า
แล้วถ้าตั้มมาตั้มจะโดนมันเปล่าวะ
ถ้ามัดเอาไว้อะไม่น่าจะโดนนะ ถ้าตั้มเห็นทันนะแต่ว่าต้องบอกด้วยว่าอย่าเปิดผ้าถุงนะ
เออต้องบอกตั้มไว้นะ เพื่อน เรียกผมตั้งกล้องไว้ก่อนนะผมและเพื่อนผมช่วยกันยกมันไปก่อนนะ ผมจะขยับตัวเนี่ย ไปหัวข้างหัวข้าง ตายแน่มึง เดี๋ยวผมไปเอากล้องให้นะ ให้มัน ตั้มมันโยนลงมาข้างในเลยคว่ำมันไว้ คว่ำไว้เออ พี่ครับตอนนี้ผมและเพื่อนเนี่ยก็ ช่วยกันยกขึ้นไปไว้ตรงกระต๊อบตั้มแล้วนะ ไม่รู้ว่ามัน จะฟื้นขึ้นมาอีกหรือเปล่านะพี่ๆนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมก็เล่นงานมันไปแล้วเหมือนกัน เพื่อนมัดมันไว้กับต้นเสาเลยนะมัดขามันไว้ด้วย เอามีดตัดผ้าถุงแล้วก็มัดขามันไว้เลย เพราะถ้ามันฟื้นขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเราอาจจะโดนเล่นงานได้ ฮะ
เราต้องหาเชือกนะเพื่อน
อ๋อนี่ไงผ้าถุงอะตัดเอาเลย ตัดเอาจากผ้าถุงเลย มันคงฟื้นไม่ได้หรอก เห็นไหมตรงหลังมันมีรอยไหม้ด้วยนั่นน่ะ
โอ้
ไหนเปิดดิเปิด
มีรอยไหม้เต็มเลยดิ
เออนั่นน่ะพี่ๆแต่ไหม้ฟันเอ้ย
โอ้โห
ไฟเนี่ยไหม้ตัวมันไม่ได้พี่ๆไหม้แต่เสื้อนะ
กินตัวไปนะ
ฮะ เพื่อน มัดขามันไว้เลย เดี๋ยวเราไปบอกตั้มไว้ด้วยนะว่า ถ้ามาที่เนี่ย ต้องระวังไว้ แล้วก็อย่าปล่อยเจ้าบ้านนี่เด็ดขาดนะ เพื่อนเอาผ้าถุงคลุมหัวไว้อย่างดีแต่มันหลุดปุ๊บมันตายเลยนะแรงมันเยอะมากเลยนะ เหมือนผ้าถุงเนี่ยช่วยสะกดพลังมันเอาไว้นั่นน่ะใช่ป่ะ
ถุงนี้ใช้ได้ดีเลยนะ
โชคดีนะที่มีผ้าถุงคอยสะกดพลังมันเอาไว้อะ เมื่อกี้ถ้าผมไม่ได้เตรียมมาเนี่ยผมคิดว่าผมคงสู้มันไม่ไหวนะ แรงมันก็อ่อนแรงแล้วแหละแต่ว่า มันก็ยังมีแรงเยอะอยู่เหมือนเดิมเลยนะ ดูดิดูมันยังไม่ตายขนาดโดนไปเมื่อกี้ เพื่อนเห็นไหม
เห็นอยู่เมื่อกี้เนี่ยโหอึดมากเลย
โอ้โห
แล้วแรงมันเยอะด้วยนะ
เออ เอาไงกับมันต่อดีวะเนี่ย เผาก็เผาไม่ได้อะ มีวิธีหนึ่งอะคือเอาหินทับมันหลายๆลูกอะ มันแบบนั้นคงไม่ไหวนะ เอาไหมเพื่อน เราปิดกล้องแล้วเราจัดการมันเลยไหม
โอเค เราต้องจัดการมันตรงนี้แหละ
เออ
ไป
เราปิดกล้องแล้วเราจัดการมันดีกว่านะพี่ๆนะ
โอเค
เพื่อที่ว่าภาพเนี่ยจะได้ดูไม่รุนแรงมากนะครับ
ใช่นะ โอเค
เราจัดการมันดีกว่านะ
จัดการเลยดีกว่า
โอเคเดี๋ยวเราเริ่มจัดการมันก่อนนะพี่ๆนะ เพราะว่าภาพอาจจะดูรุนแรงได้นะครับผม ไปเพื่อน
ก็ตอนนี้เราก็ได้จัดการไปเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ครับ
ผมกับเพื่อนเสือเนี่ยได้เอาหินได้เอาพวกดินเนี่ยถมไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่คือ
ก็ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันไม่น่าจะรอดแล้วนะแต่ตอนที่เราสู้กับมันเนี่ยมันน่าจะหายใจอยู่แต่ตอนนี้ไม่ผมว่าเนี่ย เราเอาผ้าถุงคลุมไปด้วยเนี่ยมันน่าจะไม่มีแรงแล้วเราหินทับไปเนี่ยมันน่าจะขยับไปไหนไม่ได้ละ
ใช่ มันคงจะสิ้นชีพนะรอบนี้
น่าจะสิ้นชีพไปแล้วเดี๋ยวตอนเนี้ยพวกเราคงจะต้องเดินทางกลับก่อนดีกว่านะ
ใช่ครับ
โอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็1ติดตามให้เราด้วยนะ
ใช่ครับผม
โอเค